ความสวยงามค่ะ เพิ่ม Ambient Light แบบนี้เลยนะคะ เหมือนตัว รถ Luxury แพงๆเลยนี่ สวยสวยแบบนี้ก็ A Vampire ค่ะลายเวกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น foam forming เลยนะคะ ก็คือลักษณะเหนียวแล้วก็เบานั่นเองค่ะสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นท่อหลอกนะคะ เป็นท่อคู่สี่เหลี่ยมแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เสริมหล่อค่ะ ด้วยชุดวิกเตอร์แบบนี้คือสเกิร์ตหน้านั่นเอง ตัวสเกิร์ตหน้าแบบนี้ชุดวิกเตอร์เป็นชุดคลาสสิกที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ ตัวตึงของรุ่นซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นลายคล้ายๆฟันเฟืองแบบนี้นะคะ แบบ 4 นิ้วนั่นเองค่ะจังหน้าค่ะ เป็น V6 Raptor นะคะ FORD แบบนี้นะคะ แต่ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มาเจอกับแจนวันนี้แจนพามาชมสปอร์ตบวกแพ็กเกจกันนะคะ แต่งหล่อมากๆเลย ตัวนี้นะคะ สปอร์ตบวกแพ็กเกจตัวสปอร์ตนะคะที่หายากๆนะคะ รุ่นสปอร์ตของเรานะคะเอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะที่ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1484 นะคะ บวกแพ็กเกจนะคะ เป็นแพ็ค B นะคะ อีก 58,000นะคะ เป็น 1542 นั่นเองนะคะ และนำมาแต่งค่ะแบบเรียบๆ clean ๆแบบนี้ดูไม่มีอะไรแต่มีอะไรไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนค่ะในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็น V6 Raptor นะคะ FORD แบบนี้นะคะ แต่ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ให้มันเหมือนตัวรถนั่นเองนะคะ และก็ตัวนี้ค่ะ เพิ่มในส่วนของไฟ mini light นะคะ 3 จุดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ทำเป็นหลอดสีขาวนั่นเองนะคะ ล้อมากับตัว Daytime Running Light ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสีขาวแบบนี้อยู่แล้ว เปิดทั้งตอนกลางวันนะคะ กลางคืนนะคะ เด่นชัดแน่นอนค่ะ และมาตัวนี้ค่ะ Everest ตัวนี้นะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้คือมาจากรุ่นของตัวสปอร์ตเขาเลยนะคะ มาจากคู่ตัวโรงงานเรียบร้อยค่ะ เสริมหล่อค่ะ ด้วยชุดวิกเตอร์แบบนี้คือสเกิร์ตหน้านั่นเอง ตัวสเกิร์ตหน้าแบบนี้ชุดวิกเตอร์เป็นชุดคลาสสิกที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ ตัวตึงของรุ่นค่ะ พร้อมกับไฟ เซ็นเซอร์นะคะ และไฟตัดหมอกอยู่ครบค่ะ มาในส่วนด้านข้างค่ะ ตัวนี้ใส่ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นลายคล้ายๆฟันเฟืองแบบนี้นะคะ แบบ 4 นิ้วนั่นเองค่ะ ออฟเซตของตัวล้อนะคะ ก็เลยทำเป็นออฟเซตศูนย์นะคะ มาเปลี่ยนทั้งส่วนของยางและแม็กค่ะ ส่วนของความสูงตัวรถนะคะ เท่าเดิมนั่นเอง ยางค่ะ เป็นโตโยต้าเลย Open Country นะคะ เป็น R Terrain ค่ะ อยู่กลางๆ ระหว่าง MT กับ AT เนาะ ก็บุกตะลุยได้ขับถนนเรียบโอเค และแม็กค่ะ สวยสวยแบบนี้ก็ A Vampire ค่ะลายเวกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น foam forming เลยนะคะ ก็คือลักษณะเหนียวแล้วก็เบานั่นเองค่ะ มาในส่วนของ ด้านข้างกันค่ะ เรียบๆ clean ๆค่ะ ตัว rack หลังคาเนี่ยนะคะ แนบกับตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นแนวสปอร์ตสีดำติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาในแพ็กเกจ B นั่นเองนะคะนี่ เป็นกล้อง 360 องศาค่ะ ก็จะมีนะคะในส่วนของ Lane Keeping นะคะ แล้วก็ Cruise Control นะคะ หยุดถึงระดับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะ ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ป้องกันการชนด้วยแล้วในส่วนของแต่งเพิ่มเติมนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มือจับเป็นสีดำอยู่แล้วค่ะ ใส่ในส่วนของครอบ มือจับกันเล็บและกันรอยนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์สปอร์ตและบันไดข้างคู่ตัวโรงงานแบบกันลื่นเซาะร่องน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะทำอะไรกันไปบ้างนะคะ สปอยเลอร์ค่ะ ตรงนี้สีดำทำเป็นดำเงาแบบนี้ และครอบนะคะในส่วนของไฟนะคะ signature ของเรานะคะ ครอบซ้ายและขวาค่ะ ก็ป้องกันการชนการกระแทกได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่สีคำว่า Everest ก็จะเป็นรมดำทั้งหมดนะคะ และเสริมหล่อค่ะ ชิ้นหลังสุดก็คือสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นท่อหลอกนะคะ เป็นท่อคู่สี่เหลี่ยมแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ และสัญลักษณ์สปอร์ตพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาครบพร้อมทั้ง ฟังก์ชันนะคะที่เพิ่มเข้ามาในแพ็ค B นะคะ ครบครันมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเพิ่มอะไรกันบ้าง ตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ นี่เลยเข้าไปดูข้างในค่ะ เบาะนะคะ ซึ่งเป็นตัวสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเบาะ แนวสปอร์ตแบบนี้นะคะ เบาะหนังพรีเมียม พร้อมกับปุ่มด้านหลังนะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ แล้วก็ปรับได้ 8 ทิศทางทีเดียวเชียว หน้าจอนะคะ เพิ่มค่ะ เป็นส่วนของหน้าจอ 12 นิ้ว Android Auto นะคะ Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายนั่นเองค่ะ และชาร์จนะคะ Wireless Charger ค่ะ Type A และ Type C โหมดค่ะ เพิ่มโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะคะ ทั้ง มีโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตนะคะ โหมดกันลื่นนะคะ ครบครันค่ะ และเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีด และพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ Multifunction ค่ะ พร้อมกับ Cruise Control นะคะ ถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองค่ะ Push Start นะคะ หน้าจอแสดงผล 8 นิ้ว แล้วก็ ไฟนะคะ เป็นไฟออโต้เรียบร้อยค่ะ และความสวยงามค่ะ เพิ่ม Ambient Light แบบนี้เลยนะคะ เหมือนตัว รถ Luxury แพงๆเลยนี่เลือกสีได้ด้วยนะคะ ถึงกี่สีนะ
74 สี
ได้ถึง 74 สีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สีแบบเยอะมากๆเลยนะคะ และสามารถทำเป็นไฟวิ่งได้ด้วยสวยงามทีเดียวเชียว ดูดีมีสไตล์ค่ะ ใครชอบแบบนี้นะคะ สามารถทักกันมาได้เลยนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องรอนานแล้ว โปรดีๆด้วย แล้วก็อยากให้แจนนะคะ ไปส่งถึงบ้านนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ 0818262623 นะคะ แล้วเจอกันวันรับรถค่ะ